เบลว่าพี่นนท์
อืม
ผิดค่ะ
โอ้ใครอีก
ผมอะรู้แล้วว่าใคร แต่ผมอะไม่ต้องเปิดก็ไม่ต้องเปิดเลย
เปิดเลย
ไม่ต้องเปิดเลย
โอ้โห
นี่
เขาเป็นดาราช่องสาม
ทายนักร้องลุงปอง
อ๋อนักร้องอ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โต้ผมปอง ผมน้องเอ้ยเอ้ยน้องเอ้ยวันนี้ไม่อยู่
ผม น้องเอ๋ยไม่อยู่ <chuckles>
น้องเอ้ยไม่อยู่คนที่อยู่แทนน้องเอ้ยนะครับผมวันนี้ก็คือ น้องอลินและน้องเบลล่าจากค่าย LOVEiS
เย
สวัสดีค่ะ
้
แฟน POPมั้ยทุกท่านครับ
โอ
ครับผ้ มครับผมแนะนำตัวครับแนะนำตัวครับผม
สวัสดีค่ะ Bella Raiwin นะคะ เป็นศิลปินใหม่จากทางค่าย LOVEiS ค่ะ มีเพลงใหม่เพิ่งปล่อยออกไปนะคะ ตอนนี้ฟังกันได้แล้วชื่อเพลงว่าซ่อนเธอค่ะ
บอกจะให้เธอซ่อนตัวอยู่ในใจ บอกเพียงให้คิดถึง
สวัสดีครับอลินนะครับ ก็เป็นศิลปินจากค่าย LOVEiS ครับผม
ตอนนี้ผลงานล่าสุดคือ
หัวใจเจ้าเอ๋ยครับ เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมครับ ตอนนี้ก็สตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับ
อ่า
MV นะครับผมที่ช่องของ LOVEiS เลยครับ
วันนี้นะครับก็เราจะมาแข่งกันนะครับผมเป็นทีม POPมั้ยนะครับกับทีม LOVEiS นะครับคุณฝ้ายครับชื่อเกมอะไรครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายหน้า AR ศิลปินไทยนะคะ วิธีการนะคะ ทีมงานจะนำภาพศิลปินไปแปลงเป็น AR แบบการ์ตูนดิสนีย์ โดยจะมีแผ่นป้ายปิด 4 แผ่นป้ายนะคะ ให้แต่ละทีมสลับกันเปิดนะคะ ทีมไหนที่ตอบได้ก่อนเป็นฝ่ายได้คะแนนข้อนั้นไปเลยค่ะ
แล้ว
ผมบอกเลยนะว่าศิลปินไทยเนี่ยน้อยมากความรู้ผม <chuckles>
โห
ไม่ต้องห่วง พอกัน เละเทะพอกัน
พร้อมไหมคะ
อ้าวพร้อมครับ
ทีมไหนก่อนดี
เอา
ให้ผู้มาเยือนก่อนดีกว่าไหมพี่ปอง
ใช่อ่ะให้ทาง LOVEiS เริ่มก่อนเลยครับ
LOVEiS เลือกเปิดสีอะไรดีคะ
สีฟ้าค่ะ ข้างบนขวา
โอเค สีฟ้า
เฮ้ย The Toy ปะเนี่ย
<chuckles>
อาจจะวิเคราะห์จากแบบสีผิวสีตาอะไรแบบ
คือ สีผิวสีตา
ผิวเข้ม ผิว
ผมแบบนี้ไม่ใส่แว่นโหแล้วนี่คือผ่านแอปแบบการ์ตูนด้วย
<chuckles>
เอาไงดีอะ
พี่อลินว่าใครเบลว่าพี่ทอย
The Toy เหรอ
เดอะทอยเหรอคะ เดอะทอยเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
<chuckles>
เฮ้ยผมว่าผมอาจจะรู้อ่ะ
พี่ปองรู้จริงเหรอพี่ปอง
ต่อไปค่ะ
เฮ้ยคุณโตโต้คุณอยากเอาให้ชัวร์ป่ะล่ะก็ถ้าเอาให้ชัวร์ก็เปิดอีกสักป้ายหนึ่ง
อ่ะโอเคงั้นขอเปิดสีเหลืองด้านบนเพราะว่าจะได้เห็นตาทั้งคู่น่าจะชัดกว่า เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ตอนเนี้ยผมมีอยู่หนึ่ง choice คุณโตโต้อยู่ในค่าย LOVEiS เองทรงผมเสยๆขึ้นไปแบบนี้คุณโปเต้วงมีนครับผม
อ๋อ
เฮ้ย พี่เต้ผมหยิก
ก็ถึงยังไงต่อไปก็ถ้าไม่ใช่เขาก็เปิดอีกป้ายหนึ่งอยู่แล้วแล้วเขาก็ตอบถูกเลย
อ่ะอ่ะตอบเลยว่าล่ะตอบเลยว่าล่ะ
จริงเหรอ
โอเคครับโปเต้วงมีนครับ
ผิดค่ะ
โป๊ะผมบอกแล้วว่าโป๊ะ
โอกาสมาที่ LOVEiS แล้วค่ะ
เปิดสีชมพูไหมพี่อลิน
ชมพูครับชมพู
โอเคเปิดสีชมพูค่ะ
ครับ
เอ้ยพี่ตูน
อ๋อพี่ตุ้น
เฮ้ยพี่ตูนพี่ตูนพี่คิดว่าพี่ตูนแบบ70%น่ะ
อ๋อ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เฮ้ย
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 ผมมารู้แล้วว่าใครแต่ผมอะไม่ต้องเปิดก็ไม่ต้องเปิดเลยไม่ต้องเปิดเลย
เปิดเลย โอ้โห
นี่
เขาไม่ได้ร้องเพลงเขาเป็นดาราช่องสาม
ไม่ได้ทาย
เขาบอกว่าศิลปิน
อ้าวท้าย
ทายนักร้องลุงปอง
อ๋อนักร้องอ้าว
ลุงปอง
ความมั่นใจหายไปไหนหมดครับ
เปิดไหมคะ
อ้าวเปิดครับ
อ๋อ
อ้าวคุณรู้แล้วเหรอ
อื ม
ก็สิงโตนำโชคหรือเปล่า
เออ
<laughs>
ป๊อปไหมหนึ่งคะแนนค่ะ
ตอนแรกอะเปิดที่เปิดมาฝั่งเดียวผมนึกว่า
ว่า
Bruno Mars
<laughs>
อ่ะสลับบ้างให้เราก่อนไหมพี่ปอง
อ้าวถ้างั้นก็เปิดอันไหนก่อนดีโตโต้
เอาผมชอบสีน้ำเงินเปิดสีน้ำเงิน
โอ้โหเดี๋ยวนะ
ใคร ใครวะคือถ้าเกิดว่ามองผ่านๆก็ให้ผมเดาก็ดาเอนโดฟิน
สายตา เออคิดเหมือนผมเลยเพราะว่าผมสั้น
ไดโนฟินผิดค่ะ
อืมผิดอยู่แล้วให้เขาเปิด
เออเพื่อให้เขาเปิดป้ายต่อไป
เออ <chuckles> ประสบการณ์แพ้มาเยอะ
พี่อลินเปิดไหนดี
เหลืองไหมครับ
ตาต่อใช่ไหม
เอาตาดีกว่า เฮ้ยผู้ชายปะเนี่ย
เหมือนพี่ซิลวี่ป่ะค่ะ
เฮ้ยนึกไม่ออกเลยว่าใคร
ซิลวี่เดอะวอยซ์ใช่ไหมเอาไหมเอาไหมพี่ก็นึกไม่ออกแล้วอะ
<laughs>
<chuckles>
ทายว่าเป็นพี่ซิลวี่ค่ะ
ผิดค่ะ
โอ้
โอ้ยโดนกันแล้วล่ะวะโต้
เฮ้ย
พี่ว่าควรเปิดสีชมพูเพราะว่าเราจะเห็นทั้งปากและ
เอา ใช่
หู
ใช่เห็นเหลี่ยมเยอะกว่า
อุ้ย
ผู้ชาย
ชายเหรอ
หรือผู้ชายหน้าผู้หญิงเอ๊ะ เอ๊ะหรือผู้หญิง
โอ้นึกไม่ออกเลยอ่ะนึกไม่ออกเลยว่าใครอ่ะ
ใส่เสื้อยีนเขาใส่เสื้อยีนเสื้อยีนบ้าง
เขาใส่เสื้อยีนเขาต้องแบบสไตล์เพลงยังไงลอง
หนูรู้แล้ว
เขา เฮ้ยจริงเปล่า
อ้าว
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อ๋อผมรู้แล้ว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 ผมพร้อมตอบผมพร้อมตอบ
พี่เจ๋งแอ๊กใช่ใช่พี่เจ๋ง
อ้าวเชิญคุณโต้
พี่หนุ่มกะลาครับ
ถูกค่ะ
เฮ้ยเบลเบลเบลคิดถูกปะ
นี
ถูกไม่ถูก่เบลจะตอบว่าพี่แจ็คชุมแพ
อ๋อ
ก็ใช่ไหม
ป๊อปไหมนำครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ไม่ ไม่แน่หรอกครับคราวที่แล้วก็คล้ายๆจะนำอย่างเงี้ยครับแล้วผลสุดท้ายก็แพ้เขาไป8-2
เดจา
อ่ะโอเคให้ทางฝั่ง
ใครก่อนดีคะ
LOVEiS ก่อนก็ได้ครับ
สีชมพูค่ะ
โอ้โห
เหมือนเลือกเปิดผิดมุมเลยอ่ะ
<laughs>
คือแบบ
เป็นไงล่ะ
อันนี้คือไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ อันนี้หนักสุด
อะ
ในเมื่อไม่ได้แล้วก็เดามาก่อนเลยครับผม
เฟิร์สอนุวัฒน์ไหมค่ายเราเองเนี่ย
ได้ลองดูค่ะ
เฟิร์สอนุวัฒน์ ผิดค่ะ
อื้อฮือ
โตโต้ครับ
พี่ปองไหนๆก็ไหนๆแล้ว
คุณอยากจะเปิดครึ่งบนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาถ้าเป็นผมผมก็จะเชียร์ฝั่งสีฟ้า
อ๋อ <chuckles> เปิดครึ่งล่างไปเลยเปล่าล่ะ
มันจะยากนะครับผมเห็นแต่ปากเนี่ยครับ
คือตอนเนี้ยผมอะดูอยู่ไม่รู้ว่าเขานั่งท่านั่งงี้เปล่า
อ่ะงั้นแล้วแต่คุณโต้เลย
เออแต่ไม่เกี่ยวมั้งไม่น่าเกี่ยวหรอกมั้ง <chuckles>
แล้วแต่คุณโต้เลยคือถ้าเกิดว่าแค่เห็นท่านี้แล้วรู้ว่าเป็นใครก็สามารถ
คือ
อะ
เหมือนกันนะครับคุณโต้
สีเขียวมา
ช่วยไหมมันช่วยไหมโต้มันช่วยไหมวะมันช่วยตรงไหนวะเนี่ย
แสดงว่าเขานั่งงี้นะแสดงว่าเขานั่งงี้ ผมพอใจแล้ว
รู้แล้วว่าเขายังไง
<chuckles> หน้าเหมือนเนี่ยผมดูจากปากนะเป็นผู้ชายมีหนวดนิดหนึ่งผมแล้วแบบยิ้มอย่างเงี้ย <tsk> ผมนึกถึงแบบศิลปินรุ่นเก่าเลย
ตะบอยสเกาครับ
<laughs>
ตอบพี่ตะเหรอ
มันไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้เลยอันเนี้ย
ครับ
ผิดอยู่แล้วค่ะพี่ตะ
อาผิดเยอะ <chuckles>
ครับ
น้องเบลพี่
พี่อลินเลือกเลยค่ะ
ได้สีฟ้าไหม
ได้ค่ะ คล้าย
อุ้ย
เนี่ย
อุ้ยทรงผมนี้ทรงผมแบบนี้ทรงผมแบบนี้เรารู้แล้ว
อย่าบอกนะว่าที่เคยร่วมงานด้วยกัน
เฮ้ย
พี่สงกรานต์
พี่
ถูกค่ะ
ฮะจริงเปล่า
ฮะ
จริงเปล่า จริงเปล่า
จ้า
ใช่ค่ะ
พี่สงกรานต์ใช่ไหมโอ้
ไหนรูปไหนพี่เอารูป
แล้วหนวดมันหายไปไหนหนวดไอ้น้ามันหายไปไหน
พี่ส่ง ใคร ใครให้พี่
คือเราอะคิดว่าเป็นเก่งทัชยะด้วยซ้ำ
เออใช่ๆ
ใครก่อนคะ
ทาง POPมั้ยครับยอมไม่ได้ <chuckles> ยอมเดี๋ยวเขาตีตื้น
<laughs>
อะโอเคขอเปิดเลยแล้วกันเนาะเอาสีเหลืองแล้วกันครับเปิดสีเหลือง
ครับ โอ้โห
โอ้โฮใส่แว่น
อื้อหือ
อุ๊ย
อุ้ย
ทอมรูม 39
เฮ้ย ตอนเนี้ย ในหัวผมมี3คนเลยนะมีทอม Room 29มีนนทนนท์แล้วก็ศิรศักดิ์อิทธิพลพาณิชย์
ผมว่าไม่น่าจะใช่ศิรศักดิ์อิทธิพลพาณิชย์ครับผม
<chuckles>
ผมว่า
งั้นตัดพี่ไปก่อน
แหละ 25เชื่อผม
เฮ้ย
โอ้โหอันนี้สายพาเขวเว้ย
เอ
สายเหนือเว้ย
อๆๆเดี๋ยวก่อนงั้นเอา2คนที่เราคิดพี่ทอมกับนนทนนท์
เฮ้ย ผมคิดว่าทอมว่ะ
อะงั้นขอตอบคุณทอม Room 39ครับ
ถูกค่ะ
โอ้ โอ้โห
เริ่มจับทางกันได้แล้วนะคะ
สุดยอดเลย
ป๊อปไม้เดินเกมเร็วครับผมวันนี้
แปลว่าฝั่ง
โอเคครับ
LOVEiS รู้ตั้งแต่เปิดอันแรกเลยหรือเปล่าคะ
รู้ค่ะ รู้เลย
จริงเหรอ
พี่อลินก็เลยทำเขว
ใช่
อ๋อ
เลยส่งแหลม25มาให้
แต่โต้มีเขวนิดนึงอะเมื่อกี้
เขวไปเลยครับไม่นิดหนึ่ง <chuckles>
เนี่ย
อะถ้าฝั่ง LOVEiS เลยครับ
สีเหลืองไหมคะ
Yellow
สีเหลือง อุ้ย
โอ้โห
เบลว่าพี่ด่า
อ่ะไปพี่ดาพี่จะเชื่อใจน้อง
พี่ดาเป็นคำ
โอ้
ได้ดูสิ
ตอบที่ผิดค่ะ
เอาละเว้ยอันนี้ไม่ง่ายว่ะโต้
เออใช่ยากมากสีเขียวเลยเพราะผมคิดว่าถ้าเปิดสีฟ้าเห็นตาไม่ครบแน่นอนสีเขียวครับ
กะว่าแบบว่าพอเปิดสีเขียวจะเดาฟ้ากับชมพูได้ด้วยใช่ไหม
ใช่คือตอบได้เลย
โอ้โหจีเนียสครับคุณโต้สีเขียวครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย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 ผมรู้อ่ะผมว่าใช่ว่ะผมว่าใช่ว่ะโตโต้วันนี้เราจะแบบว่าคะแนนนำเกินไปป่ะครับโตโต้
อ่ะพี่รู้ พี่ชนะดีแล้วล่าสุดเราโดนไป8-2พี่เราจะไม่มีที่ยืนอยู่แล้วในช่อง
<laughs> เอาเหรอ
<chuckles>
<laughs> รู้เขาเป็นผู้ชายที่มีเชิงเทียนที่สวยกว่าใครเพื่อน
อ๋อ อ๋อผู้ชายเหรออ๋อ
เขาคือพี่เสกโลโซครับผม
เฮ้ย
ถูกค่ะ
<laughs>
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ ต่อไปข้อ7ฝั่ง LOVEiS ใช่ไหมเอ้ยฝั่ง Pop Mike ดิ
อ่ะโอเคครับผมสีเหลือง
อ่ะ
yellow
อือหือ
ไม่รู้เลย
คิ้วหนาอย่างนี้ก๊อตจักรพันธ์ <chuckles>
ไหนๆก็ถ้ามันเดายากแล้วเพื่อเดินเกมเร็วมันมีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันแล้วก็อาจจะผิดมั่วๆไปก่อนโปเต้วงมีนซ้ำใหม่อีกรอบ
อ่ะ
ผิดค่ะ
พี่อลินเลือกเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาชมพูครับ
โอ้ โอ้ใครวะโต้
โหยากเลยอะ
ศิลปินรุ่นใหม่ๆหรือเปล่า
นนทนนท์ปะเนี่ยแบบถอดแว่น
เออเบลว่าพี่นนท์
อืม
ผิดค่ะ
โอ้ใครอีก
โต้อยากเห็นปากหรืออยากเห็นทรงผม
เอาสีเขียวออกครับพี่ฝ้าย
ไม่มีความคิดอะไรเลยครับตอนนี้ โอ้ ใครวะ หันข้างยิ้ม
โอ้โห ยิ้มมุมปาก
ไม่ต้องห่วงไม่ใช่ศิรศักดิ์แน่นอนครับเพราะว่าต้องใส่แว่นตลอดเวลาครับ
เออ
โอ้โหยากอะ
อะตอมชนะกัน
พี่ปอง เอออะตอมอะตอมอะตอม
เฮ้ย
ผิดค่ะ
โอ้ใครอีกอ่ะ
ถูกแล้วนะเอา
โหถ้าเปิดเต็มหน้าแล้วยังคิดไม่ออกอีก
เปิดแต่หน้าแล้ว
แล้วอีเหลือแผ่นสุดท้ายแล้วไม่
เปิด
ข้างปลาย
ต้องเลือก
เปิดสีฟ้าค่ะ ไม่ได้ช่วยเลย
โอ้ไม่รู้ว่าอันนี้
เดี๋ยวให้คำใบ้ดีกว่าให้ทั้งสองทีม
เฮ้ย
โอเค
ผมรู้แล้ว
ให้ทั้งสองทีม
ผมรู้แล้ว
เอ้ยโต้รู้
ไม่อย่าเพิ่ง
ผมรู้ ให้เขาตอบก่อนให้เขาตอบก่อนให้เขาตอบก่อน
ให้เขาตอบก่อนให้เขาตอบก่อนให้เดี๋ยวเอางี้เพื่อความยุติธรรมให้ฝ้ายให้คำใบ้ก่อนเพราะโต้รู้คำตอบแล้วนี่ให้ตอนนั้นเขายังไม่ได้คำใบ้
คำใบ้คือเคยประกวดร้องเพลงเวทีหนึ่งนะคะ
เคยประกวดร้องเพลง
ผมรู้แล้ว
ต้องแบบเดอะสตาร์
เขาไม่ได้ประกวดเดอะสตาร์ครับผมอุ้ยผมใบ้อีกแล้ว
เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
รูปนี้เป็นเหมือนรูปปกเพลงเขาเลยนี่ผมใบ้ขนาดนี้เลย
เฮ้ยเขาคือใครอ่ะ
เหมือนเราโดนเหยียบย่ำอะเขาไป
เออ
<laughs>
ยิ่งพูดยิ่งแบบโอ้โหบอกไหนเนี่ย
ขอผมตอบได้ไหมอะครับ <chuckles>
โอเคยอม
อ้าว
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหม
โอ้ บ้าน
คุณว่านธนกิจครับ
ถูกค่ะ
Yeah! <chuckles>
โอ้โหไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่มีเขาเลยอ่ะ
ต่อไปเป็นฝั่ง LOVEiS ก่อน
เปิดดวงตาดีกว่าครับ Yellow
โอเค Yellow
Yellow
เฮ้ย
เฮ้ย
อิงค์วรันธรไหมเนี่ย
เฮ้ยอยู่ในหัวเลยอะครับโต้ผมในหัวผมเป็นคุมอิงเลยครับ
อิงแน่ๆเลยอ่ะ
โอเคเดาว่าเป็นพี่อิง
ถูกค่ะ
ฮะ
ยังไง ยังไง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโดนเขาบ้างแล้วเนี่ย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเขาตีตื้นแล้วว่ะ
มีแววจะเสมอได้ยังเสมอได้ตอนนี้
เออใช่
ได้แค่เสมอครับ
ได้แค่เสมอ
<laughs>
โอเค
อ้าวต่อไปเลยครับคราวนี้ใครเปิด
เราฝั่งเรา
Yellow เหมือนเดิมไหมครับคุณโต้ครับ
ได้ครับ Yellow ครับพี่ฝ้าย
โอเคครับ Yellow ครับผม
โอ้
โอ้โฮแฮร์รี่พอตเตอร์
<laughs>
<chuckles>
เฮ้ยคราวนี้มันอาจจะเป็นนนทนนท์หรือแหลม 25จริงๆแล้วครับ
เฮ้ยแว่นกลมๆเหมือน
เฮ้ย ไปให้สุดเลย
นี่เลยเออเหมือนพี่อารีน
เอาเลยไหมโตโต้ตอบเลยเปล่า
อะถ้าถูกก็ว้าวอะ
ครับผมอลินครับ
ผิดค่ะ
อ้าว ใครเอ่ยพี่อลีว่าเขียวหรือชมพูดี
เอาเขียวไหม
เขียว
โอเคจัดไปครับ
โอ
เฮ้ย
้
ทรงผมเนี่ยคือใช่เลยอ่ะแล้วก็ลากใส่แบบยาวๆ
เออผมเขาจะยาวๆหน่อยแล้วเขาจะชอบยิ้ม
ใช่ ใช่ ฟันธง
พี่นนทนนท์ค่ะ
ถูกค่ะ
เฮ้ย
เออ
5-3แล้ว
เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
จะชนะสักครั้งได้ไหมเนี่ย
มา
ต่อไปฝั่ง LOVEiS เปิดก่อนครับ
มา
อืม เหลืองหรือฟ้า
เหลืองก็ได้เราเชื่อมั่นใน yellow
โอ้
เดี๋ยว
ผมสีส้มอย่างงี้ผมสีส้มเอ็ดชีแรน
โตโต้ป๊อปมั้ย
เอ๊ะ
<chuckles>
เฮ้ยเดอะทอยหัวมันฟูอย่างเงี้ย
ทำไมคิดว่าเป็นผู้หญิงอ่ะคิ้วโก่งอ่ะพี่ดาดีกว่า
เป็นผู้หญิง แต่พี่ดาผมสี ดำทองโอ้โห
พี่ดาเขามีผมมาหลายสีแล้วครับ <laughs>
ใช่เปาวลีเปล่าอ่ะเพราะว่า
ใครคะ
เปาวลีอ่ะเพราะพี่นึกอันแรกเลยอ่ะแล้วก็ค่อยปล่อยอ่ะอย่าด่าพี่นะ
ได้ <laughs>
ผิดค่ะ
มาละโตโต้
พี่มีในใจไหมตอนนี้
ผมไม่คิดว่าเดอะทอยแน่นอน
พี่คิดว่าจะเปิดป้ายไหนที่พี่มั่นใจว่าพี่จะตอบว่าเขาคือ The Toys พี่เปิดเลย
โอ้ให้ความรับผิดชอบนี้แก่ผมเลยเหรอครับกะว่าหน้าแตกก็ผมก็แตกคนเดียวใช่ไหมครับโอเคครับขอเปิดสีเขียวครับ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่เดอะทอยว่ะ
ไม่ใช่
ใครวะ
The Toys ต่างหูใหญ่ขนาดนี้เลย
เฮ้ย
นิวจิ๋วเหรอ
แล้วจะเป็นนิวหรือเป็นจิ๋วล่ะ <chuckles> อันนั้นเขาผมยาวหรือปกเสื้อเขาสูงนะ
เออเขาผมยาวหรืออะไรอ่ะ
ยากมาก
ผมว่าปกเสื้อ
เอองั้นตอบต่อไปก็ได้เนาะพี่แพทวงเคลียร์ครับอันนี้ผมไม่รู้เลย
ผิดค่ะ
อืม
ชมพูไหม
ใช่สีชมพู
ชมพูอ่ะต้องเห็นจมูกกับปากอ่ะ
เบลว่า
เดินทอย
ถ้าเป็นเดอะทอยจริงๆก็คือพวกเราควายโคตรเลยครับโตโต้ครับ
ทายว่าเป็นเดอะทอยค่ะ
ถูกค่ะ
<laughs>
แล้วก็วืดกันไปวืดกันมาก็วนอยู่เนี่ยเดอะทอยแล้วก็ไม่ใช่เดอะทอยแล้วก็ไม่ใช่เดอะทอยแล้วก็ไม่ใช่เป็นไงล่ะโหย
โอ้โฮ
เออ
อุตส่าห์นำมาตั้งนาน นี่จะโดนตีเสมอแล้ว
โอเคครับผมคุณยังเชื่อในพลังแห่ง Yellow อยู่ป่ะครับโตโต้
ไม่ครับ เอาสีน้ำเงิน <chuckles>
โอ้โห
โอ้ยลางร้ายมาแต่ไกลเลยว่ะโตโต้เอ้ยถ้าผมเห็นแค่นี้เหรอแนปเลโทสเปก
ปัดเป๋ ปัดเป๋ สมัยใส่เสื้อแบบลายสก๊อต
ตอบไปเลยแล้วกันอ่ะแนปและโทสเปกครับ
ผิดค่ะ
เกี่ยวไหมน้อง
เขียวงับ
เกี่ยวครับผม
เฮ้ย
เฮ้อใครวะ
ใครวะ
ผมดำปาดผิวค่อนข้างเข้ม
อืม
เออเขาเป็นใครอ่ะ
ระหว่างที่เขาถามว่าเขาเป็นใครนี่ส่งไปที่หลังบ้านแล้วนะ <chuckles>
<laughs>
เออนึกไม่ออก
ใครเนี่ย
เออ
มารีน่าเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
พี่ เฮ้ยพี่มารีน่าปะแต่พี่มารีน่าผมสั้นกว่านี้พี่ริน
โหไม่
อุ้ยยากอ่ะ
เบลล่าตอบไปเลย <laughs> พี่ไม่รู้เลย
<laughs> มิลลิมิลลิ
เออ เออใช่ป่ะ
ผิดค่ะ
โอ้ย
POPมั้ยค่ะ
คุณโต้คุณเชียร์
ใช่ป่ะ
pink or yellow
Yellow
โอ้โห ไม่ได้รู้เลยอ่ะ
ไม่ช่วยอะไรเลย
ตอนแรกอะที่เปิดครึ่งหน้าผมนึกว่านักร้องนำวงไอน้ำ <chuckles> ผมนึกว่า
คุณฟลุกไอ้น้ำมาเหรอ
<chuckles> พี่ฟลุ๊ค พี่ฟลุ๊ค
แล้ว
เบลรู้แล้วเบลรู้แล้ว
รู้เลยอุ๊ยอุ๊ย
รู้แล้ว
เบลรู้เองหรือเปล่า
รู้แล้ว
<laughs> ถ้างั้นเราตอบว่าพันไหม
อะ
อ่ะครับผมพันวรการครับ
ผิดค่ะ เฮ้ยฝั่ง LOVEiS เหมือนจะรู้นะคะ
เปิดสีชมพูเลยค่ะ
ได้ครับ
โอ้โหมาด้วยความมั่นใจ
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
ใช่พระเจ้าเปล่า
<chuckles> บ๊ะเจ้า
เออบาเจ้าโจ๊กใช่เปล่าอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้พระเจ้าไม่ได้ไว้ผมทรงนี้แล้วนะ
อย่ามาทำเอ๋นะ
บะเจ้าโจ๊กคำตอบสุดท้ายค่ะ
มา
ถูกค่ะ
ส่งให้ความปวดร้าว
โอ้ชีวิตครับผลสุดท้ายก็ป๊อปไม้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับท่าดีทีเหลวครับผม
อืม
อุตส่าห์นำมาตั้งไกลครับผมผลสุดท้ายก็เสมอกันเหมือนเดิม5-5นะครับผมชีวิตยังไม่เคยชนะใครเหมือนเดิม
<chuckles> โคตรเซ็งเลย ตอนแรกเรานำมาแบบเขาไม่เห็นฝุ่นเราเลยนะพี่ปอง
ครับโอเคครับขอขอบคุณนะครับน้องอลินและน้องเบลล่านะครับผมจากค่าย Love Is Entertainment นะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ฝากร้องเพลงกันคนละสักท่อนหนึ่งเริ่มจาก Lady First ก่อนน้องเบลล่าเชิญเลย
ฝากเพลงซ่อนเธอกันด้วยนะคะ ตอนนี้เข้าไปฟังได้แล้วค่ะ แล้วก็เข้าไปดู MV ได้ทาง YouTube Channel LOVEiS นะคะ
มาจะให้เธอซ่อนตัวอยู่ในใจ มาเพียงให้คิดถึงได้เบาๆแค่เท่านั้นก็คนบางคนคู่ควร แค่อยู่ในความฝันอยากต้องมีกันในโลกความเป็นจริง
วู้ฮู้ไพเราะเพราะพริ้ง
ครับผมก็ฝากเพลงหัวใจเจ้าเอ๋ยด้วยนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมนะครับ สามารถไปฟังกันได้แล้วช่องทางสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็ไปดู MV กันได้เลยที่ YouTube ของ LOVEiS นะครับผม หัวใจเจ้าเอ๋ย อย่ารักใครเขาอย่างเคย แต่ทรมาน เมื่อเขาไม่ต้องการ เก็บใจไว้บ้างเธอ ประมาณนี้ครับ
เย้
เย้
โอเคครับผมขอบคุณนะครับ น้องเบลล่าและน้องอลินนะครับ จากค่าย LOVEiS นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จากทางเราป๊อปมั้ยนะครับ แล้วก็เดินทางไปด้วยกันนะครับ 200,000 sub และ 300,000 sub เย้
เย้
โอเคครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปต่อไปเราจะทำอะไร คอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ป๊อปมั้ยไปก่อนแล้ว POPมั้ย and LOVEiS ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีทุกค
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
น
สวัสดี
ป๊อปมั้ย